ໜາວເອົາຄ່ອຍ
ຊິນອນເລີຍເນາະ ຖາມມື້ຄືນ. ໂອເຄ ຕົວນີ້ເນາະ.
ມັນຄືວ່າເອົາຂີດແລ້ວແທກຕັດໃໝ່ນີ້ກ່ອນ ມັນຍາກແລ້ວແຫຼະ.
ໄມ່ແທ້ເວີຍ.
ແທກທາງຍາວ.
ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເນາະ ກາບສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເທື່ອໜຶ່ງ ມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງຢູທູບຂອງບ່າວວຽງໄຊ ໄຈເກີນຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ. ອີກຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພີ່ມເຕີມກະມາອັບເດດວຽກງານຢູ່ທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງອັນນ້ອງສາຍຫຼ້າຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກນຳ FC ຮັກແພງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ຄອຍກົດໄລກົດແຊທຸກໆຄລິບເນາະ ແຕ່ຕົ້ນສະເໝີມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນທີ່ຢູ່ຄຽງຂ້າງກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກຄວາມຫ່ວງໃຍໄປເຖິງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຮັກແພງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ຕອນນີ້ກໍອາກາດກໍເລີ່ມປ່ຽນແປງມາ ມື້ນີ້ໜາວພີ່ນ້ອງເນາະ ອາກາດໜາວ. ທຳມະດາເພິ່ນເຮັດວຽກເຮັດງານກໍມັນຈັ່ງຊິບໍ່ຮ້ອນ. ເມື່ອວານນີ້ປົກກະຕິນີ້ ຈົນວ່າອັນ ອີຫຍັງ ບ່າຍ 4 ໂມງ 3 ໂມງເນາະ ບ່າຍ 3 ຈັ່ງໄດ້ລົງເຮັດວຽກ ຈົນເຮັດຈົນຄ່ຳນ້ອງໆກໍໄດ້ ເພາະວ່າຖ້າເຮັດແຕ່ອັນຊ່ວງບ່າຍໆຕົ້ນໆນີ້ເຮັດບໍ່ໄດ້ ມັນຮ້ອນແຮງ. ຖືວ່າມາພີ້ໄຄແດ່ດີຢ່າງໜຶ່ງ ເພາະວ່າມັນບໍ່ຄ່ຳແລ້ວກໍບໍ່ລີບ ບໍ່ລີບແບບວ່າຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ລີບວ່າຊິກັບບ້ານຫັ້ນນະ ເພາະວ່າເຮືອນກັບຢູ່ກັບທີ່ກັບບ່ອນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ເຂົ້າມາຕິດຕາມທາງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວວຽງກໍຊິພະຍາຍາມເຮັດຄລິບລົງເບິດທັງສອງຊ່ອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອໃຫ້ FC ໄດ້ເບິ່ງຫຼາຍໆຄລິບ ແລ້ວກໍຝາກຕິດຕາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທັງຊ່ອງນັ້ນແລ້ວກໍຊ່ອງນີ້ ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈ ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນ. ເບົາດີແລ້ວຊິເມືອໄດ້ ຊິໄປທາງໃດນະ?
ໄປ
ຮະ?
ໄປເມືອນະ.
ເມືອແລ້ວ ກ່ຽວເຂົ້າບໍ່?
ດຽວອີກບໍ່ໄດ້.
ບ່າວວຽງບໍ່ໄດ້ເມືອ ຢູ່ນີ້ເບິດມື້.
ມີສັນຍານບໍ່ຢູ່ນີ້?
ມີຢູ່ ຂ້າງກະທ່ອມເດ້. ບ່າວວຽງລົງຄລິບສອງຄລິບເມື່ອວານ ນັ່ງຢູ່ຂ້າງກະທ່ອມນະ. ກ່ຽວ
ເບົາລີຊິອອກໄປຫານ້ອງໝາຍ ໄປອັບຄລິບກ່ອນ.
ບໍ່ ຊິເມືອບໍ່ມື້ນີ້?
ເມືອ.
ຊິມາອີກບໍ່?
ເວັນໝົດແລ້ວ.
ເອີ
ເຈົ້າອອກໄປເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເບົາດີເພິ່ນມາແລ້ວ ເພິ່ນຊິເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວໄປເບິ່ງທາງຊ່າງເພິ່ນເຮັດວຽກເລີຍເນາະ.
ฮะ
เดี๋ยวเทหน่อย เราไม่ได้
เออ
หลายเราจะเห็นนะ
อย่าดอกเพื่อนตัวเอง ข่อยช่วงเลยซื้อ
ไปเลยไป
มันตุ้ยบ่ เออ มันตุ้ยเลยท่วง
มันยังก็สบายอยู่ไทยมันยังก็สบาย
มองมันแปลกหูแปลกตานะ
เออ
มันสม่ำเสมอจากนั้น
เราเห็ดเปลือกตัวนี้
กันไว้
เราอยู่ใช่เราเห็ดเปลือกตัวนี้
โอ้ยเห็นตัวนั้นว่า
ยันหมูที่เราอ่ะมันคือเทน้อยเลยแล้วตัวนั้นได้ใหญ่เราอ่ะ
<laughs>
ก็ได้มีแนวแบบ
เป็นอะไรลุงอันโดดเพิ่นมาบ่ ถามเพิ่นมาเบิ่งน่ะบ่
แรงเลยว่ะ
มาแดงเพิ่นสิมาเบิ่ง
เลย
อ๋อโดย
พูดทำไมอย่างเงี้ย
ปรับเรื่องรถตัวพูดแล้ว ตัว ตอนบอกเรา
บ่อยากให้เจ้าเอาเป้ไปผูกใจ
อ้าวสีดันออกแล้วบ่
แม่
ดันละ
ข่อยสิรันออกแล้วว่าได้ยินข่าวว่าเจ้าจองเป้อันลุง
เอามาเจ้าเดียว
โอ้ย
แก้วไว้เด้ ข่อยบ่ให้
บะนี่เนาะ
ตะกี้เจ้า
สิให้ปลูกสิใช้สเปรย์เอามาบัดนี้
เว่าเลยพอแล้วว่าจะดันออกจะบอกถือมาสักเสีย วิวพูด
เรียบร้อย
<laughs> บ่มีมันผูกเด้อ
เนาะ
ไปแล้วก่อนไม่ไหวไปแล้ว
คุณแน่ข้างก้อนไม้นะยังคุณแน่
เดี๋ยวเราไปบางเปรย์ก่อยไปเปลี่ยนให้มันดันออก
ได้คนงานมาเพิ่มบ่มื้อนี้ <laughs>
เราก็เลย
เออ
เกี่ยวเข้าอยู่ยัง
อ๋อ
เกี่ยวเข้ากัน
ไปหาเพิ่นยังยากเกี่ยวข้าวช่วงนี้เนาะ
ถ้าพอห่มพอยังก็ยังเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเข้ามาแล้ว
ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวคือว่าน่ะ
เป็นเอาใหม่ๆสด
บ่
แอบซะเลย ของ ยาเนาะ เปิดยืมเพิ่นน้องเลย
ฮะ
เอาของเจ้าขักอะไรวะตั้ง
อยากได้บ่
โลด ตั้งใส่ก็ได้
ตั้ง
ตั้งไว้รู้แล้วก่อน
เรา หรือว่า เราตั้งเราอย่างว่าเราเลย
เออ
ผมคือเจ้าเลยตั้งทางว่า
กับของเราบทมีไม้เด้ของข่อยปะบทบ่ได้ยินเสียงเลยปะ
ญาติบ่ได้ยินเสียงบ่
ของเราบทมีไม้ของเรา
เราจะใส่
ของข่อยปะพอดีสิได้ยินแต่ลมบู
<laughs> คือบ่เว้าหยังสิว่าอีกแล้วเนาะ
เรา ที่เอามาติดเอาเลย
เอายังมาติดเอา
เอาจานดาวเทียมติดอยู่เทิงนี่ถ่ายเลย
โอ
ถ่ายกด้ลงไปเลย
บ่นั่นเอาจอนติดเอาไปใช้กับมันติดใส่โลด ไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดก่อนจากคนนอนอยู่เพื่อนคนละกัน เอาคนละกัน
เราเว้าเดียวจะเลย โอ้บ่ได้เนาะ
เอาชุดเจ้าก็เว้าได้แล้ว
ว่าเขาเว้าผู้เดียวว่า
เจ้าเฮ็ดเวียก
วันนี้เสียงที่ข่อยเว้านำนี่เนาะบัด
ได้ยินมันมีตัวถามได้เด้
เออ
กล้องวงจรก็มีตัวอะไร
โอ้เดี๋ยวน้องล่ะ
ตัวเว้านำกันก็ได้ เจ้าก็ป้อนหน้าเว้าคอย
โอ้โห
จ้อยเขาว่าสินอนเลยเนาะเขาถามเมื่อคืน เตรียมเทตัวนี้แล้ว
ครับ ขาวตำกับบ่ได้
อันแต่งบ่
โอแก้วจมแล้วบัดนี้
<laughs> มันยุ่มบ่ เออมันยุ่มเข่าเนาะ
เป็นน้ำแป้นเป็นน้ำแป้น
เป็นน้ำบุเทนะ
ป้าให้เพิ่นก่อเองตอนน้องล่ะ
<laughs> บ่อัน
เราก่อเองก็ได้เขาเจ้าจมมา
ทางไงก็เองได้นะ
เอาดินบล็อกมาห้องเอา ห้องช่วงมันตก
อ่า
ดินบล็อกมาห้องมาแล้วเขาก็
ถ้าเบิ่งบัดตัวนี้จุกเนาะเพิ่นแก้โตบัด
เทปูนถมดินบล็อก
ว่าสิอันคือที่ผ่านมาบ่ตัวน้อยตัวใหญ่ แต่ละตัวใหญ่ยังใครอยู่ได้มันก่อสบายกว่า ตัวน้อยนี่ที่มันสิ
เท่เนาะ
บ่พอดินบล็อก
ฝนตกบ่มื้อเช้านี่ทางนี้
ดินอยู่แย่ๆนั่นหนึ่ง
บ่คาแถวบ้านอันภาควันเดือลงไปบ้านหยัง
แต่พลยานาง
พลยานางเนาะ มีน้ำเนาะ มีน้ำนำทาง
ตกเนาะ
แม่นเห็นน้ำนำทางฝนตกเช้านี่จังว่า ว่าสิให้เขาเริ่มเกี่ยวข้าวมื้อนี้โดด กั้นใจอยู่เด่นอย่ามันตกแฮงคือเมื่อก่อนนะ
น้องล่ะ
แม่กุ๊กกุ๊กได้กัน
คือเพิ่นไหน ตาแดงตาดำ ได้บ่แก้วก็ได้อยู่บ่
เดี๋ยวน้อย
ให้มาให้วางมาตัดปูนให้วาง
มันยังบ่ได้นะมันเข้าแล้ว มันป่าแม่อยู่
เบิ่งเลยก็ได้นี่บ่เบิ่ง
บางทีมันสิหลุดนะ เออมันก็ว่าไปแล้วตัดแล้ว โอเค
เอกนอนไหน
วงนั้นมันติดกูมันกลัวฮอดพี่แล้วมันขี้เกลือฮอดรอดบ่พี่ เออประมาณนี้เออได้ มันคือว่ามันขีดแล้วแทกตัดใหม่นี่ก่อนนะ มันยากแล้วแหละ
ไม่แท้เว้ย
แทกสุดท้ายดาว ดาว แทกสุดท้ายนี่นะ เอามึงก็แทกแล้วมึงก็ขีดตัดมันก็ยังงงกว่าเดียว
แท้เว้ย
เออตัดยากนะฮะติ
เออ ตอนนี้
ທຳເຈົ້າຂີດເຈົ້າຕັດຫັ້ນ ເຈົ້າເອົານັ້ນຂຶ້ນໄປຕັດ ປາດໆ ຄາວດຽວ. ບາດນີ້ເຈົ້າເອົາເຫຼັກຕັດ ຕັດມັນຊ້າແລ້ວບາດ.
ໄດ້
ເອົາລັງຈີນໄປແທກຂີດເຈ້ຍ
ທາງນີ້ມັນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ນ້ອງໆກຳລັງມຸງກະຕ໊ອບ ມື້ນີ້ຄືຊິເສັດສົມບູນໃນກະຕ໊ອບ.
ເພິດບໍ່ໄດ້ ເອົາແພມເພີດ ແພມເພີດ. ແພມເພີດ ແພມເພີດ.
ຕັດເອົາ ຕັດເອົາ
ຕັດເລີຍ
ຕັດ ຕັດ ຕັດ.
ເອີ ມັນເລີຍຕັດ ໄດ້ຕາແຜ່ນສັ້ນແຜ່ນຍາວນີ້ເລີຍ.
ຕອກນະ
ໄມ້ມັນ ໄມ້ມັນນີ້
ແລ້ວອອກຈາກນີ້ນະ ແລ້ວອອກ
ເອົາ
ສາມຕຸກກໍສາມຄັນ ສາມຕຸກກໍສອງຄັນ. ເອົາລົດໄຖເລີຍ.
ສາມ
ຢ່າດອກ ເອົາຕົວເອົາໃນເຮືອນກໍໄດ້ ຊື້ມາໄວ້ ຊື້ມາໄວ້ໃນຊື້ນອນ ໂຕລົງບໍ່ໄດ້.
ຕົກລົງນະ.
ຢ່າ ຢ່າເອົາ
ມີແຕ່ໂຕຕິດກັນ. ຕິດກັນກໍແໜ້ນ ໃຄຢາກຕອກແຮງ ຕອກບໍ່ຖືກໄດ້ກໍແຕກເບິດກ້ອນ.
ຕົກລົງບລັອກເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນຢູ່ ຈ້ອຍໆ ເຄາະ ຮະ ແຕກໄດ້ເຄາະ ປິ່ນຂຶ້ນຜູ້ເຄາະຕົວ ປິ່ນຂາພຸ້ນເຄາະ.
ເຄາະແຕ່ອັນນັ້ນມັນກໍໄດ້ ບາງມັນຕໍ່ກັນນະ ບາງກາງມັນເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງເຄາະ.
ແລ້ວເຄາະເທິງອອກໄວ້.
ລົມໃໝ່ແຮງ. ໄຄຢູ່ ມື້ນີ້ມັນອາກາດມັນດີເນາະ ມັນບໍ່ຮ້ອນ. ວານນີ້ມັນຮ້ອນແຮງໂພດ ວານ. ມື້ນີ້ຍັງວ່າມັນລົມມັນຫຍັງເດ້. ບໍ່ໄດ້ເອົາອັນກະປຸຍຂຽວອອກມານຳເນາະ ປຸຍຂຽວບໍ່ໄດ້ອອກມາເລີຍບໍ? ປຸຍຂຽວຊຸມເຈົ້ານະ ໃສ່ນ້ຳ.
ບໍ່ທັນມີທໍ່ ສາຍໄປຢູ່ ບໍ່ວຽງ ບໍ່ມີງົບບໍ່?
ກະ
ສາຍຢາງ
<coughs> ດຽວຊິຊື້ມາ ດຽວເຮົາຊິຊື້ມາ.
ໄດ້ ຕ້ອງຖາມບ່າວວຽງກ່ອນ ຖ້າບ່າວວຽງມີງົບບໍ່ ບໍ່ມີກໍຊິອອກໄປຊື້ມາວ່າ.
ປະມານຈັກແມັດ?
20 20 10 ກໍພໍ
ພໍໄດ້ເຮົາຕັ້ງຖັງຢູ່ຫັ້ນເນາະ.
ຕັ້ງກະຖັງຢູ່ ໂດຍ ເອົາ 15 ນະ.
15 ແມັດເນາະ.
ມັນຈະຮອດທີ່ຮອດວ່າໃກ້ເຮືອນ.
ໂດຍ 5 ແມັດ ຄັນມັນບໍ່ເຖິງທາງນີ້ ແມ່ນເອົາທໍ່ຕົວນັ້ນຕໍ່ມາເນາະ. ດຽວເຮົາອອກໄປ
ເທພື້ນສະບາຍ.
ດຽວເຮົາອອກໄປລົງຄລິບກ່ອນ ເຮົາຊິແລ່ນໄປຊື້ ມີຢູ່ແລ້ວວະ ອາຫານຈີນ?
ມີຢູ່.
ມີຢູ່ເນາະ. ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຈັ່ງໃຫ້ນ້ອງໆເອົາລົດໄຖອອກມາ ແລ້ວແກ່ຖັງອອກມາໂລດ. ມັນເຮົາຊິໄດ້ໃຊ້ກະບະປູນສອງອັນນະ ມັນຈັ່ງຊິ ຕົວໜຶ່ງເຮັດແນວໜຶ່ງ ຕົວໜຶ່ງເຮັດແນວໜຶ່ງ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມາອັບເດດນະ ຍາມເຊົ້າ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ຄິດວ່າລົດໄຖເພິ່ນຊິ ຢ້ານວ່າລຸງໃຫ້ເພິ່ນມາເບິ່ງຕອນເຊົ້າໂລດ ກໍເລີຍເຂົ້າມາແຕ່ເຊົ້າແດ່ມື້ນີ້ ເປັນຮອບແລງເນາະ ເປັນຮອບແລງເພິ່ນເຂົ້າມາເບິ່ງນະ ຈັ່ງຄຳວ່ານັ້ນແຫຼະ ເຮົາຈັ່ງຄຸຍລາຄາກັບເພິ່ນ ເພິ່ນຊິເອົາເທົ່າໃດພີ່ນ້ອງ ເຮົາຕ້ອງປັບໜ້າດິນ.
ເພິ່ນໄປເຊໂປນກ່ອນ.
ອໍ ເພິ່ນມີວຽກໄປທາງນັ້ນ. ລົດໄຖນຳບ້ານເອງບໍ່? ອໍ
ຢູ່ທາງພຸ້ນ ເພິ່ນມາເບິ່ງກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ນ້ອງດາວ ຕຳ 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 ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້ກ່ອນ ດຽວມື້ນີ້ກໍໜ້າຊິເສັດສົມບູນແລ້ວ ທາງນີ້ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວ ຖ້າວ່າຜິດພາດກັນໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ.